เนรมิตห้องแต่งตัวในฝันให้เป็นไปได้ ถ้าอยากรู้แล้วตามกันมาเลย วันนี้ขอเอาใจคนชอบแต่งตัวกับการรีวิวโซน Walk-in Closet ที่ Hafele Design Studio กัน เคยมีปัญหากันไหมคะกับการเลือกเสื้อผ้า ชั้นวางที่สูง ต้องเอื้อมหยิบ ต้องกระโดดหยิบ โอ้ยเมื่อยก็เมื่อย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแน่นอนกับอุปกรณ์ Wardrobe Lift นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือราวแขวนเสื้อผ้าแบบโยกได้ไม่ต้องเอื้อมให้เหนื่อยอีกแล้วค่ะทุกคน วิธีจัดเก็บก็ง่ายเช่นกัน ผลักไปแบบนี้เลย ไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยจริงๆนะ ชอบสุดๆเลย คนของเยอะต้องชอบสิ่งนี้กับ Multi Purpose Storage Rack อุปกรณ์ชั้นวางของอเนกประสงค์ รับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัม พร้อมระบบปิดแบบ Soft Close ปิดเงียบนุ่มนวลสุดๆ สายแฟร์ต้องถูกใจสิ่งนี้กับ Pull Out Shoe Rack อุปกรณ์ชั้นวางรองเท้าแบบดึงออก พร้อมระบบหมุนกลับ 180 องศา เลือกกันสนุกหยิบใช้ง่าย เก็บก็สะดวก สาย accessory ต้อง love สิ่งนี้ Jewelry Tray ถาดเก็บเครื่องประดับ ช่วยให้การจัดเก็บของคุณเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Hafele ยังมีอุปกรณ์สำหรับจัดเก็บเสื้อผ้าอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นราวแขวนกางเกง เนคไท เข็มขัด ลิ้นชักกระจก ชั้นวางรองเท้า เอาล่ะ ใครที่กำลังวางแผนออกแบบห้องแต่งตัวหรือห้องต่างๆในบ้าน สามารถแวะมาหาไอเดียเพิ่มเติมกันได้ที่ Hafele Design Studio ทุกสาขา เนรมิตห้องแต่งตัวในฝันให้เป็นไปได้กับ Hafele วันนี้ไปละ Have a nice day.